สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง
นี่ลูก
EP นี้นะครับผมพาพี่พาน้องเฮานำมาหางัวแม่ลูกงามๆนะครับลูกตัวเมียสวยๆนะครับผมแม่สดๆลูกสวยๆนะครับมื้อนี้มาอยู่ที่คอกห้อยวิครับพี่น้องบรรยากาศหลังฝ่าฝนครับพี่น้องเย็นสบายแดดออกพ่อ นะครับผมอุ่นๆนี่แหละพี่น้องนะครับบรรยากาศมื้อนี้ของดีงามคอกห้อยวิอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เพราะเป็นกำลังใจผู้เฮาเป็นสื่อกลางบ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้องมาเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องเฮาอยากให้คนฮักงัวผู้อยากให้คนอยากเลี้ยงงัวได้เห็นได้เบิ่งนำกันต่างจังหวัดก็ได้มาแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวทักทายหอยวิเพิ่นจักหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอานะ
ห่างกันไปเดือนกว่าครับผม
ครับผมมื้อนี้มีตะคูครับผม
ประมาณ10 กว่าคู่นี่แหละครับจะ20 กว่าตัวนี่ละ
เอาประมาณ10กว่าเกือบ 20 พุ่นนะพี่น้องเบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันจนจบคลิปเด้อพี่น้องมีครูถูกใจพ่อได้แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับฝนตกฝนลงแล้วบ่แห้งบ่แรงนะครับน้ำไห้น้ำหน้ามีหญ้านะครับน้ำสวนมีหญ้ากับมาแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาก่อนไปช่วงคลิปฝากต้นนะครับต้นคลิปนี่ฝากไว้เบอร์โทรที่อยู่ไว้เจ้านะครับห้อยวิ
ครับผม เบอร์โทรกับ083-830-8046ครับ
ครับผมเอานะครับที่ตั้งฟาร์ม
อีกเบอร์โทรเบอร์หนึ่งก็ add ไลน์อีกได้น้ำกับ0646592486ครับ
มี2เบอร์เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่2นี่ add ไลน์
Facebook ครับผม Facebook กับวินัยมาแล้วครบครับผม
วินัยมาละคบนะครับที่ตั้งฟังอยู่ที่ตั้งฟาร์มนี่อยู่บ้านไหนครับ
ครับผม บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมที่ตั้งฟาร์มอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มาง่ายๆครับพี่น้องนะครับทักทายกันมาได้
ครับผม
อยู่นี่คอกหอยวินะครับทุกตัวมีรถส่งถึงคอกถึงฟาร์มเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เอานะครับผมได้เห็นคูงามๆแล้วนะครับเอามาเปิดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งผู้มักของดีง่วงงามราคาสบายกระเป๋าไผเบิ้งใน
ตรงนี้ก็
EP นี่บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องแต่ละคู่ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับมาเบิ้งคู่แรกก่อนนะครับแดงๆงามๆจังสี่ลูกสาวพอได้ครับผม
ลูกสาวเค68ครับผม
ลูกสาวกาเลต KF68 เด้อครับพี่น้องนะครับผม
ประมาณ8 เดือนกว่านะครับ
ยังบ่ทันได้ขุดเขาเนาะ
ยังครับยัง
8 เดือนกว่าๆยังบ่ทันได้ขุดเขาครับพี่น้องนะครับ
ครับผม ใบมีหลอดครบครับผม
เอา ลูกแรกคือลูกสองครับนี่
ลูกสองครับผม
ลูกตัวที่สองเนาะเอาเบิ้งแม่เพิ่นครับพี่น้องใหญ่ครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับ แม่นี่มี150บวกด้วยครับพี่น้องเบิ้งการให้ลูก
แม่เป็นกระทับ KF31 ผ่าน2 รอบนะครับ
เอาผมว่าติดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นเมือกสีอิฐแดงนะครับผม
ครับผม เมื่อออกสีแดงแล้วครับ
เมือกแดงออกมาแล้วพี่น้องนะครับคือ 2รุ่น3นะครับลูกสาวกาเลเค68เจ้าเดือนกว่าครับ
ผ่าน2 รอบครับ ประมาณ8 เดือนกว่าครับ
ประมาณ8 เดือนกว่าๆพี่น้องเบิ้งนะครับผม ไหลสีขนหางมาดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งเหลี่ยมถ่าย ใหญ่สีแดงเข้มเม็ดประขามนะพี่น้องคุ้มสีออกพอเลยครับพี่น้องกาเลต
เชื่องครับตัวนี้เชื่อง
KF68 นะครับเชื่องเลย นะครับยังเห็ดเขาได้นะครับไอวีเนาะ
เห็นได้ครับผมเห็นได้ครับเขายังนิ่มๆอยู่ครับ
เอา นี่ครับเขาขึ้นนิดเดียวครับพี่น้องยังคุดเขาได้
แม่มันก็ผ่าน2 รอบแล้วครับ มีน้ำเหลืองออกแล้ว
นี่ครับสูงใหญ่เลยพี่น้องเบิ้งแม่เพิ่นโอ้โหโผดแล้วเอาฟังราคาคู่แรกนะครับห้อยวิ
เปิดเท่าไหร่ได้ลืมละเปิด
ลูกสวยๆใหญ่ๆงามๆเท่าไหร่ครับ
85,000 บาทครับผม 85,000 บาทครับ
85,000ครับพี่น้อง85,000นะครับเอาอีน้อยนี่นะครับผมเอน้อยอีกคู่นึง
งอนหอดคิ้วไว้หอดคิ้ว
85,000ได้ครับพี่น้องคู่นี้แม่ลูก
แต่ลูกก็คุ้มแล้วครับนี่
แต่ลูกพี่น้อง85,000ครับพี่น้อง นะครับตีลูกนี่ก็ผมว่ามี50,000ขึ้นครับพี่น้อง ลูกดีนะครับพี่น้องผมให้เบิ้งเส้นหลัง ไผอยากหางัวไปปั้นเฮ็ดจด F จดหยังสตาร์ท F1 ก็ได้ครับพี่น้อง
เส้นหลังสีดำเลยครับ
มาเอาไปเลี้ยงนะครับผมนี่ครับให้เพิ่นยกเบิ้งงามๆนะครับให้วิยกให้พี่น้องเขาเบิ้งงามๆนะครับแม่ลูกครับพี่น้อง
แม่ก็พันรอบสองรอบครับ
สวยๆเลยของดีคอกหอยวิครับพี่น้องนะครับของดีวัวงามคอกหอยวิอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ย
เบิ้งคู่ที่2กันครับผมมาที่นี่
มันไล่เด้อมันไล่
เอานะครับเบิ้งคู่ที่2กันมาเบิ้งคู่ที่2ครับพี่น้อง คือมาแล้วนะครับทำไม่ได้จากน้อยหลายคู่ครับพี่น้องช่วงนี้หนาฝนตกดีครับพี่น้องหลายท่านก็ว่านเขาไว้ก็กำลังงอกกำลังงามนะครับเอามาเบิ้งคู่นี่นะครับลูกสาวพ่อไหนครับนี่
ลูกสาวบ่ครับเดี๋ยวลูกสาวฮิวโก้ครับผม
ลูกสาว
HP 006ครับผม
ฮิวโก้ HP 006นะครับพี่น้อง
006ครับ
นะครับ นี่ครับจักเดือนแล้วครับอายุ
ประมาณ7 เดือน 8 เดือนครับผม
7 ถึง 8 เดือนครับพี่น้องฮิวโก้ HP 006
ต้นโตดีครับนะครับ
เอานะครับลูกแรกคือลูกสอง
เป็นลูกแรกครับผม
เอาคู่นี้เป็นลูกแรกนะครับแม่147 148เนาะ
ครับผม
นะครับ147ถึง148ครับพี่น้องแม่เพิ่น
แม่ก็ผสมพันธุ์รอบสองรอบครับผม
ผ่านสองรอบก็พอ
ครับผม กระพลอย VL 115ครับผม
VL Lojo 115นะครับผม VL Lojo 115คู่แม่ลูก นะครับผมลูก HP 00นะครับเจ้าฮิวโก้เนาะ
ครับผม
เอา HP
ลูก HP 006ครับ
006ครับพี่น้อง สวยๆเลย
เรียมตัวดีนะครับลูกสาว
คู่ที่สอง
งูคอกเดียวกันครับสองคอกคมนี่
เอาสองโคนมาจากทีเดียวกันเลยป่ะครับ
ครับผมคอกเดียวกันเลยครับ
นี่ครับเบิ้งท้ายลูกมาดีนะพี่น้อง นะครับตัวจริงสวยได้พี่น้องลูกสาวแม่นี่นะครับผม เอาหลายไปได้ครับเปิดไว้
เนี่ยตัวดีครับผม เปิดไว้ที่ 65,000 บาทครับ
65,000 บาทอันนี้ราคาร่วมกันเนาะ
ครับผม
เอาสองคูผ่านไปครับพี่น้องกับคูพุ่น เอาผมมาเอาคูนี่คู่กันไปเลยก็ได้เด้อพี่น้องราคานี่ยังต่อกันได้อีกนะครับผมเอาสองคูผ่านไป
หยอกหยอก แม่ก็ผสมพารอบสองรอบนิ่งครับ
นะครับผมสวยๆ เอานิ่งก็มีโอกาสติดเนาะ
ครับผมเพราะว่า
ซื้อ 2ไปรุ่น3ทั้ง2 คูเด้อพี่น้องซื้อ 2 ไปรุ่น 3ทั้ง2คูเลย
เครื่องเพิ่นก็หดดีครับผม
ลูกดีครับพี่น้อง
เครื่องเพิ่นก็โอเคครับ
นี่ครับเครื่องดีเครื่องดำพัวหาง
ครับผม มันน่าจะติดแล้วครับมึงหดเขาแล้วครับ
นี่ครับโอ้งามงามครับพี่น้องเบิ้งคูนี่นะ คูพุ่นกับคักแล้วเอามาเบิ้งคู3ครับพี่น้องบาดนี้ คู3นะครับแม่เด็ดลูกสวยคือกันครับพี่น้อง3คูต้นคลิป
ตัวนี้แม่ทองหรือว่าประกันทองครับ
แม่ท้องพอได้อยู่ครับ
แม่ทองวิโก้2 ล้านครับผม
วีโก้2 ล้านครับลูกสาวพอได้ครับคุณเอาเดี๋ยวหอยวิไลมาครับ
ลูกสาวสติงเล่ครับผม ลูกสาวสติงเล่ครับ
ลูกสาวสติงเล่ 201นะครับ แม่กระท้องเรียบร้อย นี่ครับ จักเดือนแล้วครับลูกสาว
ลูกสาวก็จะมา5 เดือนกว่าครับ
ประมาณ5 เดือนกว่าๆนะครับ
หาเขา6 เดือนนะครับ
นี่ครับแม่ฮอด150เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้แม่ใหญ่เด้อพี่น้องนะครับคู่นี้เบิ้ง
แม่ใหญ่แม่อ่างครับ
สวยๆเลย
แดงทั้งแม่ทั้งลูก
เอาแม่ท้องกับพ่อ
แม่ท้องกับพ่อวีโก้2 ล้านครับ
ทองกับวีโก้2 ล้านนะครับลูกสาว
ลูกสาวสติงเล่ครับผม
สติงเล่201ฮอด5 เดือนไปกับลูกนี่
ประมาณ5 เดือนครับผม
ประมาณ5 เดือนพี่น้องเบิ้งเลี่ยมลูกเพิ่น เอาคู่นี้ก็สวยเปิดไปแล้วไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้ที่ 65,000 บาทครับ
60,000กับอีก5,000 บาทครับพี่น้อง
แม่ทองรับประกันทองนะครับ
เอาต้องได้บงพ้วยคุณละพี่น้องงวดหลายแห้งมื้อนี้
<laughs> มันหลายครับ
เอาเกือบ20 โตครับพี่น้อง 3 คู่ผ่านไป
มีใบมีหลอดทุกคู่ได้ครับผมใบหลอดบ่ได้ถือมามันทางยากมันถือน้ำมันหลาย
ใบหลอดมีครบทุกตัวเนาะ
ครบทุกตัวครับผม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแต่เฟียบแม่ลูกกะเก่งนะครับแม่กะงามสีแดงเข้มเลยพี่น้อง
เอาแต่แม่ก็คุ้มแล้วครับแม่ทองรับประกันทองครับผม
นะครับผม ซื้อ2ได้3ตัวนี้รับประกันทองให้เลย
รับประกันทองครับผม
เปิดไว้ที่
โอ้ลืมอีกแล้วครับ <laughs> มาถึงว่าครับแต่ลงมาว่าได้โดนครับผมเปิดไปที่ 65,000 บาทบ่
65,000 บาทครับพี่น้องแต่แม่ก็คุ้มแล้วเบิ้งแม่ทองแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาแต่แม่ยังคุ้มแถมลูกลูกก็งามครับพี่น้องลูกสติงเล่201นะครับแม่กะทองเรียบร้อย
แม่ต้นตัวนี้นะครับไทยบันดีขนาดแม่เพิ่น
โอ้ยครับพี่น้องเส้นหลังเบิ้ง ใหญ่ยาวหนาลึกนะครับสำหรับผู้ สนใจ อยากจะได้ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเอาแบบ2ได้3ก็คุ้มคือกันนะครับ2คู่แรกก็เอาไปรุ่นไปตรวจหรือให้เล่าตรวจให้ก้อนก็ได้จังพูดคุยราคากันเพิ่มเติมนะครับ เอา นี่ครับสวยๆเลยคู่แม่ลูกเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา ลูกนี่ก็ติดมูครับพี่น้องนะครับมาอยู่น้ำแม่ข้าวเดียวกันแล่นไปหามูนะครับนี่ครับ สวยๆมากแล้วพี่น้องลูกเพิ่น เอาสนใจห้อยวีกับเบอร์โทรให้เบิ่งนะครับพี่น้องวันหยุด กะมาเยี่ยมมาชมเบิ่งกันได้นะครับ3คู่ผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ่งคู่ที่4กันพี่น้องนะครับคู่ที่
เอาลูกผูเลยครับ
4แม่ใส่ใหญ่นะครับเป็นแม่ลูกผู้
ครับผม
เอาตัวนี้จังไปหา
แม่เป็นลูก 520ครับผม
น้ำเชื่อใส่เอาเนาะ
ครับผมแม่เป็นลูก520ครับผมลูกผูครับ
แม่เป็นลูก SK 520สูงประมาณ155มีแน่นอนแม่เพิ่น ใหญ่นะครับ155มีแน่นอน
ลูกสาววิโก้2 ล้านครับ
ลูกวิโก้2 ล้านเนาะ
ลูกชายครับลูกชายลืม
ลูกไส้วิโก้2 ล้านในจักมือแล้วครับนี่
เนี่ยหา6 มือนี่ครับ6 มือ
เพิ่งคลอดได้6 วันนะครับ เพิ่งคลอดได้6 มือ เป็นลูกแรกหรือลูกสอง
เป็นลูกสองครับ
ลูกที่2ครับ ลูกชายของวีโก้2 ล้านพี่น้องเบิ้งหนอก
ครับผม
<laughs> อันนี้งวดเดี๋ยว6 มือพี่น้องเบิ้งหนอกครับ
พอได้ 6มือครับ ทำคลอดเองครับตัวนี้
นี่ครับหอยวีว่าทำคลอดเองเลย
<laughs> ทำคลอดเองตัว
เมียมี 155ด้วยครับพี่น้องเบิ้งตีนเทียบกับคนครับ
นี้ แม่ไงดีครับ
สูงใหญ่นะครับหลายไปได้มองเปิดห้อยวิบะนี่
เปิดไว้ที่ 63,000 บาทครับผม
เปิดไว้ที่ 63,000 บาทครับพี่น้องห้อยวิเพิ่นนะครับ 63,000 ต่อรองได้สนใจทักทายมาได้ครับพี่น้องแม่ลูกผู้นะครับ
ส่งฟรีสบายอีสานครับ
เอาคู่ที่4ต่อไปคู่ที่
เดี๋ยวเอาคู่นี่ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
5 ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เราไปไล่ลูกมาให้เบิ่งก่อนนะครับ เอาครับผมเป็นคู่ที่5ครับพี่น้องแม่ลูกตัวเมียนะครับลูกแรกคือลูกสอง
เป็นลูกสองครับผม
ลูกที่2นะครับลูกตัวเมียลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกหลอดนะครับจำไม่ได้มันมีใบอยู่ครับมีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบเนาะเป็นลูกหลอดเอกสารน้ำหอยวิมีด้วยครับพี่น้อง
ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ มีใบมีหลอดครับผมจำไม่ได้ลืม
หอด4 เดือนไปดิลูก
ลูกประมาณ4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนนะครับลูกสาวเด้อครับพี่น้องลูกตัวเมีย
แม่ก็จะสูงประมาณ
เอาใจผู้งบประมาณบ่หลายครับพี่น้อง
เบียด 150ได้ครับแม่
นี่ครับคู่แม่ลูก แม่ร้อย
150ได้ครับ
เกือบ150เลยเนาะ
ครับผม
เอาหลายไปเลยครับคู่แม่ลูก
29,000ครับ
29,000 บาทครับพี่น้องลูกตัวเมียเอาใจผู้งบประมาณบ่หลาย 29,000 บาทได้แม่ลูกตัวเมียนะครับหลายท่านว่างบประมาณบ่ถึง
แม่สูงเบียด 150 ครับ
หลัก8นะครับหลัก6 20,000กับอีก 9,000 บาทลูกตัวเมียนะครับผมลูกไปเลียนไปหาหมูหรอพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งครูต่อไปนะครับผม
เอาแม่ทองเลยครับ
เอาแม่ทองนะครับเนาะเอาแม่ทอง
ครับผม
นะครับ หาคู่พันไปครับพี่น้อง
นั่นแหละครับแม่ทองเลยครับเอาตัวแดงๆอ่ะ
หาคู่แม่ลูกอันนี้ไผ่มักงัวทองครับพี่น้องเอามาฝากขันรายการจักหน่อย
ลูกสาว520ทองครับ KF31 ครับ
ลูกสาว SK 520
ครับผม
เอานะครับผมท้องกับพ่อ
KF31 ครับ
KF31 ครับพี่น้อง520เป็นสายงัวแดงพี่น้องเบิ้งสี
ประกันทองเดี๋ยว4
นะครับ
ถึง 5 เดือนครับ
สีแดงเข้มโบดมาเต็มนะครับแดงเข้มโบดมาเต็ม155บวกมีแน่นอน
ครับผมเบียด 160เลยครับตัวนี้
นะครับ เบียด160พุ่นละพี่น้อง
ให้ 160ยังได้อยู่ครับ
ท้องจักเดือนแล้ว ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยเนาะ
สาวเรียบร้อยครับผม
4 ถึง 5 เดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยเป็นสาวท้องแรก
เบียด160เลยครับตัวนี้
โอ้ไงเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งยืนเทียบก็หอยวิ
สูงใหญ่ยาวเลยครับผม
สูงใหญ่ยาวเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไปที่ 53,000 บาทครับ
53,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
สีดีครับผม
53,000ต่อรองได้ ประกันทองสาวทองแรกลูก520ทองกับกัมโบ KF31 สูงใหญ่
4 ถึง 5 เดือนครับผม
4 ถึง 5 เดือนไผมักงัวทองเฟรมใหญ่แม่นี่เด้อพี่น้องตอบโจทย์
ใหญ่แท้สูงแท้สีดีแท้ครับตัวนี้
แน่นอน ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ผมมีครับผม
เอาตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมเบิ้งงัวสมาไก่บ้งเบิ้งเล็บน้ำครับพี่น้องเล็บก็ดี
เครื่องล่างก็ดีครับผม
หน้าก็สวย นะครับเครื่องรางเครื่องโบดดีบัดขับชีดกระชับ เล็บดีเล็บบ่ยาวบ่บิดบ่เบี้ยวบ่ขี้กัน นะครับเอาต่อไป
นี่นะครับเอาแม่ครับนี่ตัวนี้แม่ได้ครับนี่
เอาตัวนี้ท้องคือกันครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง5 เดือนครับผม
ท้อง5 เดือน ลูกสองค่าทองเนาะ
ครับผม
ลูกสองค่าทองนะครับทองก็พอได้อยู่ครับ
ทองเขาKF31ครับผมแม่กับลูกกันครับตัวหันนะครับ
ทอง กับ KF31 เนาะ
นี่แหละครับแม่ตัวหันครับผม
ตัวนี้เป็นแม่เนาะ
ตัวนี้เป็นแม่ครับ
ลูกตัวเมื่อกี้นี่สูง155นั่นบวกนั่นนะครับผมเป็นลูกสาวของแม่นี่แหละพี่น้อง
นั่นแหละครับลูกสาวครับผม
แม่นี่ใส่520แดงเข้มแต่รอบนี้เพิ่นใส่31 ปรับ
เสีย KF31ไว้ครับ
กระดูกกระเดี่ยวความใหญ่
ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนนะครับ
บ่เคยพอกล้อง
เอา นะครับ เอามองเปิดเลยครับบัดนี้เปิดไลฟ์ไปได้ครับผม
33,000 บาทครับ
30,000กับอีก 3,000 บาทครับพี่น้อง
คุ้มปัญญาครับ
33,000 บาทนะครับแม่นี่ท้องคือกัน
ท้อง 5 เดือนครับผมตัวนี้ท้อง5
5 เดือน
เดือนครับ
เอาตัวแดงเข้มมันลูกสาวเลยครับพี่น้อง
ลูกสาว4 ถึง 5 เดือนครับลูกสาว
ลูกสาวท้อง4 ถึง 5 เดือนแม่ท้อง5 เดือน
ครับผม
เอาลูกกระท้อง31 แม่กระท้อง
ครับผมแม่ท้อง 31ครับผม
31ครับพี่น้องนะครับเอา
เพิ่นผสมไม่ได้ครับบ่แม่นผมผสมเอง
เด็ดอีกหนึ่งคู่นะครับ สวยๆเลยครับพี่น้องเอาคู่ต่อไปนะครับ
เอานี่เลยครับแม่ท้องนี่เลย
ก็ยังเหลือแม่ท้องอยู่ครับเนาะ เอายังมีแม่ท้องอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ้งนี่นะครับ
ลูกเร็ว
นี่ครับนอนอยู่
เอามันหลักเดียวกันนี่ละ
อันนี้กระท้องคือกันไปหางัวท้อง จักเดือนครับได้ท้อง
ประมาณ3 เดือนครับผม
ท้องประมาณ3 เดือนนะครับตัวนี้เป็นท้องที่2คือกันที่3ครับ
ประมาณท้องที่2ครับผม
ประมาณท้อง 2
3 2หรือ3นี่แหละครับประมาณนี้ละ
ส่วนสูงเราเล่า147 148ด้วยครับพี่น้อง
ท้องครับ
ความหนาความ
บาลอน7/120นะครับ
เจ้าบารอน
บาลอน
สาย VL นะครับผม
7/120ครับผม
7/120 บารอนครับพี่น้องนะครับผม
อีก 3เดือนครับผมอ้างลึกตัวนี้ครับผม
3 เดือนเนาะ เอา3 เดือนใบหลอดครบ ตรวจเศร้าเรียบร้อย แดงโบดหนาลึกเด้อพี่น้องแม่นี่นะครับผมให้เบิ้ง
อ้างลึกครับตัวนี้
กระดูกกระเดี่ยวทั้งหลังเล็บดีนะครับนี่ครับ คอขาเล็บ
อ้างลึกครับตัวนี้
นี่ครับหางลึกเลี่ยมดีเอาราคาเลยครับอันนี้
35,000 บาทครับ
35,000พี่น้องงัว
คุ้มเลยครับ
35,000ได้งัวทอง แล้วก็ทองเจ้าบารอนนะครับก็ถือว่าถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นสาย BL ล่ะพี่น้องบารอน นะครับผมใครสนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้องงัวทอง 35,000 บาทนะครับ3 ทองผ่านไปเอาต่อไปเป็นทองซีป่ะครับอันนี้
อ่างลึกครับ มีอีกท้องนี่ครับ ครับผม
เอาทองที่ซีไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เอานะครับหาโค้มก็อีกหาทองละพี่น้องเดี๋ยวยางไปเบิ่งกัน
ตัวนี้สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกคือกันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ออกเป็นลูกผสมบรามันหูสั่นครับพี่น้อง เอาลูกผสมบรามันหูสั่นเป็นสาวท้องแรก
สาวท้องแรกครับผม
เอาท้องเยอะเดือนแล้วครับ
5 เดือนครับผม
ตัวนี้ก็5 เดือนเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ท้อง5 เดือนกับพ่อ
นิวสติงครับผม
นิวสติงของกามปูฟาร์มสายสติงเล่ 10/0 เจ้านิวสติงแม่นี่ก็150บวกเด้อพี่น้องส่วนสูง นะครับ150บวกมีแน่นอนนะครับลูกกระเดียวโค้งสางไงเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
33,000 บาทครับ
33,000 บาทนะครับผมท้อง5 เดือนเนาะ
ครับผม
เอาขอดไส้เลาะๆเข่าถอกคุณละพี่น้องนะครับเข่าถอกพอดี สนใจก็ทักทายมาได้ 30,000 ก็อีก
3,000 บาทครับผม
3,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องแม่พุ่นก็3กว่าแม่นี่ก็3กว่านะครับถือเงินแสนมาได้3ทองครับพี่น้อง
ต้องรับประกันทองครับผม ได้ 3ตัวเลยครับ
เอาได้3ทองแน่นอนเงินแสนหนึ่ง
<laughs> ได้ 6 ตัวเลย
เอานะครับผมซื้อ3ได้6คุณละพี่น้องแม่นั่นก็3กว่าเอาแม่นั่นก็3กว่าเนาะ
ถือเงินแสนมาได้เลยครับ
เอาแม่นี่ก็ 3กว่าถือเงินแสนมาเลยครับพี่น้อง
ส่งฟรีให้เลยครับ
ส่งฟรีให้ถึงหน้าคอกนะครับผม
เอาเงินแสนมาส่งฟรีให้เลย
เอาเบิดไปครับห้อยวิ
เดี๋ยวมีสาวตัวนึงครับ
มีอีกหนึ่งสาวเนาะเดี๋ยวยางไปเบิ้งกันครับผม
F2 มาส่ง มี F2 ครับพี่ F2
เอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายมาครับผม
หัว F2 นะครับผม
เป็น F2 เนาะ
ครับผมมีใบเพชรเรียบร้อยครับผมแต่ว่าบ่ได้ถือมาหาฝนตกก็สิเปียก มันหายาก
<laughs> มันก็จะตกอยู่แล้วครับพี่น้องให้เบิ้งก่อนเมฆควันทองคายงวดตัวนี้ครับผมขออนุญาต
ครับมันสิตกแล้วครับ
ทำเวลาจักหน่อยครับพี่น้องมาแล้วนะครับฝนนะครับช่วงฤดูหน้าฝนมาทายงวดนี่ก็ต้องให้พี่น้องเขาต้อง
ทำเวลาหน่อยครับ
นะครับทำเวลาจักหน่อยครับพี่น้องมาเร็วไปเร็วละฝนเฮา นะครับเอาแม่นี่ F2 ครับพี่น้องเห็นเลข2อยู่ขาหน้าใครอยากได้งวดสาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับพี่น้องนะครับมี
มีใบเพชรครับผม
F2 จากคอกหอยวิแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาใบหลอดครบเนาะ
ใบเพชรครับ
ใบเพชรดีกรีครบนะครับใบเพชรดีกรีครบลูกสาวพอได้ครับ
มีใบเพชรครับ CY096 ครับ
CY096 ครับพี่น้องจักเดือนแล้ว
สิบ8 เดือนนี่บ่ครับ8-9 เดือนอยู่แล้วครับ
8 ถึง 9 เดือนเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวก็ไปเมืองน้ำใบเพชรอีกเส้นหนึ่งผมก็บ่ได้เมือง
เอา นะครับ8 ถึง 9 เดือนเบื้องส่วนสูง
ผมบ่เก่งใบเพชรปานใดบ่เคยมีว่า F2 น้ำเขาเล่นเมืองบ่เป็น
140 บวกขึ้นไปแน่นอนล่ะพี่น้องเกือบ145เบิ้งนะครับเทียบกับเจ้าของเพิ่นก็แทบสูงซ้ำเจ้าของพุ่นล่ะพี่น้อง
ครับผม
เอาลูกสาว CY096 นะครับสวยๆตัวนี้เป็น F2 นะครับตัวนี้เป็น F2 ให้เบิ้งเหลี่ยมนะครับนี่ครับมาดีไปหางัวสาวอยากได้พันธุกรรมดีๆนะครับอยากได้งัว F ไปเริ่มต้นลูกสาวเพิ่นต่อไปนี่เลี้ยงเป็นแม่บ่แม่พันธุ์ออกมาจด F3 เลยเด้อครับพี่น้อง หลายไปได้ครับห้อยวิเปิดไว้
47,000 บาทครับผม
47,000 บาท F2 เด้อครับพี่น้องตัวนี้นะครับ F2 47,000 บาทสมัยตะกี้ขณะบ้าว่าที่ไปหาเลาะนะครับผมที่เคยเห็น F2 ส่วนมาก หลัก 6 ถึงหลัก 8 บางโตถึง 120,000นะครับผมงามๆแบบนี้พันธุกรรมดีๆ CY096 ครับพี่น้อง สนใจทักทายหอยวิมาได้นะครับผมเบิดไปครับหอยวิบัดนี้
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เบิดแล้วนะครับผมเอา
เหลือที่เหลือบ่เปิดครับผมเอาไว้เปิดเที่ยวหน้า
<laughs> นะครับแม่ลูกมีหลายคู่ครับพี่น้องยังมาเบิ่งมาเลือกเอา
ให้ลูกใหญ่กันครับรอลูกใหญ่
นะครับผมพึ่งคลอดลูกตัวเมีย31งามๆก็มีครับพี่น้องแม่นี่เบิ่งครับผุนโบดลูกสาวนอนอยู่ผุน31ตัวเมียจังมาเบิ่งเอาคอหอยวินะครับผมเอาถ่ายคลิปฝากเบอร์โทรนะครับหอยวิ
ครับผม 0838308046ครับอีกเบอร์หนึ่งก็
ครับผม
add ไลน์ได้นะกับไอ้0646592486ครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กกับวินัยมาแล้วครับผม
เบอร์โทรเบอร์ที่ตั้งฟาร์มนะครับผม
บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเอางัวทุกตัวมีรถส่งเด้อครับพี่น้อง
ครับผมส่งฟรีสบายอีสานครับ
นะครับผมสนใจทักทายหอยวิบ่ได้ว่ามาได้นะครับว่าจะเป็น แม่ลูกทั้งเบิดหาคู่ตะต้นคลิปเทพๆเลยครับพี่น้อง นะครับผมพูดคุยพูดจากันหลังไม่อยากได้แบบไหนอยากแยกลูกอยากเอาแต่แม่หรืออยากได้แม่ท้องนะครับตื่นเงินแสนมาได้3ตัวกับมี่ครับพี่น้องลูกสาว520ท้อง31ครับพี่น้องงามๆใส่ใหญ่165บวกนะครับอยากได้ F2 แม่สาวครับพี่น้องลูก CY 096 งามๆนะครับ F2 สาวหน่อย 40,000 กับอีก 7,000 บาทเนาะ
7,000 บาทครับผม
47,000 บาทก็ทักทายมาได้ครับพี่น้อง ลูกสาว CY096 งามๆ ก็ทักทายหอยวิมาได้ EP นี้ถือว่าสุดคุ้ม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ไฮ่นาเขียวขจีครับพี่น้องนะครับ หอยวิเพิ่นกับบรรยากาศคอกเพิ่นผูกล่ามได้ทุกโตนะครับ งัวอยู่นี่บ่ได้อัดหัวอาหารนะพี่น้อง เห็นงามๆนี่งามโดยธรรมชาตินะครับผม คอกเพิ่นนี่ไผมาเห็นก็บอกเลยว่าบ่ได้อัดหัวอาหารดอกแน่นอนนะครับผม ได้มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ล่ามลงทุ่งนานี่แหละครับ
คันว่าที่เว้าบ่เป็นความจริง มาเบิ่งฮอดคอกเลย ผมสิได้เห็นว่าล่ามเต็มทงอีหลีครับพี่น้องนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเท่านี้ ขอบคุณหอยวิหลายนะครับผม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ จากลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ